สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พากย์ ก่อน เกมจะขอนำผู้ชมมารับชมแบบจำลองเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เอฟเวอร์ตันเล่นที่กูดิสันพาร์ครับการมาเยือนของอาร์เซนอลในส่วนผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมปิยพงษ์สงฆ์รับหน้าที่บรรยายผ่าน FIFA ยี่สิบสาม ในรูปแบบแมตช์จำลองเกมการแข่งขันสำหรับเกมในคู่นี้จะแข่งขันจริงในวันที่ สิบเจ็ด วันอาทิตย์กันยายนครับตามเวลาประเทศไทยสี่ทุ่มครึ่งครับติดตามรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง ทู พรีเมียร์ลีกฟุตบอลหนึ่งถ่ายทอดสดสำหรับตารางคะแนนก่อนเกมการแข่งขันจริงครับอาร์เซนอลทีมผู้มาเยือนอยู่อันดับห้าของตารางสี่นัดมีสิบคะแนนส่วนทางด้านเอฟเวอร์ตันเจ้าถิ่นอยู่อันดับสิบแปด สี่นัดมีแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะผลงานยังไม่ดีครับลูกทีมของชอนไดส์ มาดู สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นของเอฟเวอร์ตันเจ้าถิ่นครับในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง มีพิกฟอร์ด เปเตอร์สัน ทาฟคอฟสกี้ บันไวท์ แอชชี่อย่างแดนกลางใช้การเนอร์ เกโอนาน่า ดันจูมาด้านบนใช้ดูกุเร่หน้าเป้าได้แก่เบโต้ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ลูกทีมของชอนไดครับ สำหรับ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นของอาร์เซนอลทีมเยือนใช้ สี่ สาม สาม แรมส์เดลเป็นผู้รักษาประตูเบนไวท์ กาเบรียล ซาเลบา แล้วก็ซิเชนโกแดนกลางใช้มาติน โอเดกาด ดิแคนไรส์ โทมัส ปาเต ด้านบนสามประสานยังชุดเดิมครับบุกุโยซาก้า เรียนโดทอสซา แล้วก็ มาตินนาลี่ครับ สี่ สาม สาม ลูกทีมของมิเกล ออเตต้าครับนัดที่แล้วผลงาน โอ้โห สุดยอดครับ เอาชนะในบ้านครับเอมิเรตส์สเตเดียม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามประตูต่อหนึ่งครับ อาร์เซนอลครับ สำหรับวันนี้หากผิดถูกประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านครับ รับชมเพื่อความสนุกสนานบันเทิงก่อนเกมการฟาดแข่งจริงในวันอาทิตย์ที่จะถึง สิบเจ็ด กันยายนนี้ครับ สี่ทุ่มครึ่ง ทู พรีเมียร์ลีกฟุตบอลหนึ่งถ่ายทอดสดครับ เกมจะเริ่มครับ อาร์เซนอลผู้มาเยือนเคลียร์จากขวาไปซ้ายครับ ตามหน้าจอที่ปรากฏครับ เคลียร์เริ่มเกมก่อนครับ อาร์เซนอล ทรอสซาก็ยังได้ลงตัวจริงต่อเนื่องครับ วันนี้ผมใช้ทรอสซาครับ เอ็ดดี้เอ็นคิเทียยังไม่แน่ใจว่าจะได้ลงจริงหรือเปล่า บอลของอาร์เซนอลโดยซาก้าให้กับโอเดกาด ทรอสซา ทรอสซากดซ้ายติดบล็อกอยู่ครับ ทาวคอฟสกี้ให้กับดูกุเร่ ออกทางขวามากาเนอร์ ดูกุเร่พาไปครับ ยังประคองอยู่ให้เพื่อนมาที่กาเนอร์ ออกมาทางขวาเปเตอร์สัน เลี้ยงมาทางขวาเปเตอร์สันจะตบเข้าในไหมยังหาจังหวะไม่ได้ให้กลางมาที่กาเนอร์โอนาน่าให้กับดุกเร่ย้อนโอ้โหไม่ยิงกาน่าโอ้โห ให้กาน่าย้อนหลังแล้วก็เสียจังหวะเลยครับดุกุเร่กดขวาโอ้โหแรมสเตลยังปฏิเสธเอาไปก่อนครับ ยิงจังหวะแรกน่าจะดีกว่านี้ครับ แฟรงค์แลมพาร์ดนั้นไม่ใช่ครับเป็นชอนไดครับเอเวอร์ตัน ฤดูกาลนี้นัดที่ห้าของสัปดาห์จะรอดหรือเปล่าครับสำหรับเอเวอร์ตันครับฤดูกาลที่แล้วนี่โอ้โหลุ้นใจหายใจคว่ำแล้วส่งเลสเตอร์ซิตี้นั้นตกชั้นไปเล่นแชมเปี้ยนชิพซะแล้วครับสำหรับเอเวอร์ตันครับ รอดตายหวุดหวิดครับ เตะมุมของครั้งแรกของเอเวอร์ตันโดยดันจูม่าครับ นำลูกไป ที่มุมธง ในนาทีที่แปดครับจังหวะบุกครั้งแรกของเอเวอร์ตันแล้วก็ได้เปิดก็ขึ้น <laughs> โอเดกาดมงทิ้งมาก่อน ยังเก็บได้ที่ดันจูม่าครับเข้ากลางมา โทมัสปาเตไปตัดบอลก่อนครับซาลิบาทิ้งข้างหน้ามาทอสซาเบิ้ลย้อนขึ้นหลังมา ซาก้าให้กับทอสซา ทอสซาเบนไวส์ ซาก้า โอเดกาดให้กับดิแคนไลส์ ดิแคนไลส์โหจ่ายบอลไม่ถึงเท้าของเพื่อนครับ ดันจูมาครับดันขึ้นหน้ามาเลยครับดันจูมา ให้เพื่อนที่แอชชียัง แอชชียังก็ย้ายมาจากแอสตันวิลล่านะครับ ไม่แน่ใจว่า <laughs> จากลีกซาอุนั้นจะมี รายชื่อแอชชียังหรือเปล่า <laughs> เห็นซื้อผู้เล่นมากมายมหาศาลครับสำหรับซาอุดิอาระเบีย เศรษฐีน้ำมันครับอยากได้ใครต้องได้เท่านั้นครับ บอลของเอเวอร์ตันโดยดูกุเร่ครับโอเดกาดยังสกัดออกมาก่อนครับ เข้าปืนอย่างโทมัสปาเตวางยาวไปทางขวาซาก้าดุดลงบนสวยแล้วก็ทรอสซา เก็บเนียมครับโอเดกาดโทมัสปาเต อืมยังไปหน้าไม่ได้ครับ ยี่สิบนาทีแรกยังคู่ขี้สูสีครับ เล่นกันที่แดนกลางส่วนใหญ่จังหวะของอาร์เซนอลยังไม่มีครับ ทักทายของเอเวอร์ตันมีครั้งเดียวแล้วก็ ถูกปฏิเสธโดยแรมสเดลครับ บอลของอาร์เซนอลโดยโทมัสปาเตให้ทางซ้ายมาที่กาเบรียลมาตินารีครับ โอเดกาด แทงทะลุช่องมาสวยทอดซาโอ้โหไม่มีธงก็ หนึ่งศูนย์ ไปเลยครับ มีไหมโอ้โหไม่มีจนได้ครับเรียโดทอสซาครับซัดประตูแรกของเขาครับในฤดูกาลนี้ครับช่วยให้อาร์เซนอลขึ้นนำเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ ครับดูจังหวะทะลุช่องครับโอ้โห จินตนาการนี่เหลือล้ำจริงๆครับกัปตันทีมมาตินโอเดกาดครับโอแล้วจะสัมผัสแรกของทอสซาดีด้วยครับ จับซ้ายยิงด้วยขวาเสาแรกครับพิกฟอร์ดไม่ทันครับโอ้โห ต้องส่องแว่นขยายครับ <laughs> หนึ่งศูนย์ ครับอาร์เซนอลผู้เยือนขึ้นนำเอเวอร์ตันครับ
Goal for Arsenal,
จากเรนโดทัสซาในนาทีที่ยี่สิบสี่ครับจังหวะครั้งแรกของเขาและของทีมนะครับ
number eleven, Leandro Trossard.
ได้ผลเลยครับ
We've had a mobile phone handed in. If you've lost your mobile phone, can you please make your way to reception after the game?
เบโต้ครับ
Thank you.
อืม ต้องคืนหลัง มากลางที่เอานานาให้กับดูโกเรกพลิกได้สวยโอ้โหพลิกก็ไม่ได้ครับ โดนดีแคลนไรท์มาแย่งไว้ได้ครับ ซิเชนโก ดิแคนไลส์ ก็ผลงานยอดเยี่ยมมาครับสำหรับดิแคนไลส์ครับ ย้ายมาจากเวสต์แฮมด้วยค่าตัวโห หนึ่งร้อยล้านเจ็ด ปอนด์ครับผมไม่แน่ใจตัวเลขกลมๆก็มี add-on อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ผลงานของเขานิด โอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ ดีแคนไลส์ กองกลางทีมชาติอังกฤษครับก็อุ่นเครื่องใน สัปดาห์ที่ผ่านมาก็โอ้โหผลงานดีครับสำหรับดีแคนไลส์ดูจังหวะนี้ของทางด้านเอเวอร์ตันเกือบครับ โดนแรมสเดลปัดข้ามคานไปก่อนเป็นลูกเตะมุมครั้งที่สองของเอเวอร์ตันมีสายฝนปลายๆที่กูดิสันพาร์คเลยครับ ในค่ำคืนนี้ครับ เปิดมุมของเอเวอร์ตันครับโดยดานจูมาครับได้ขึ้นโดนมาตินนารียังเก็บไว้ได้ครับดานจูมาเข้ามาที่เบโตเบโตให้เพื่อนที่บ้านไว้โอ้โห ยัง ยังยังอยู่ครับแม่ โอ้กลับตัวยิงเร็วมากครับจับขวายิงซ้ายโอ้โหพลิก แรมสเตีลครับเซฟจังหวะสำคัญไป สามถึงสี่ ครั้งครับ มีโวยเพื่อนนิดหน่อยครับ ดันจูมาอีกครั้งครับ ครั้งที่สามเปิดเข้าไปได้ขึ้นดูกุเร่โอ้โหบอลมันย้อนหลังก็ไม่มีน้ำหนักให้แรมสเตีลต้องออกแรงครับ อย่างแค่ หนึ่งศูนย์ ครับอาร์เซนอลทีมเยือนยังขึ้นนำอยู่ซิเจนโก ดิแคนไลท์โหแทงสวยครับไม่ไม่ผ่านแบรนด์ไว้ครับ ดูกุเร่พยายามจะให้เร็วครับเอา ไป ยังไงครับผู้ตัดสิน ไม่รู้จะมี ใบเหลืองหรือใบอะไรหรือเปล่าครับ เหมือนจะเรียกให้ทางด้านเอเวอร์ตันโอ้โหโดนนั่นนะครับโอ้โห ใบแดงจนได้ครับเบโต้ เดี๋ยวก็ต้องไปดูภาพช้าครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ดูจังหวะเบโต้ครับ มันไม่จำเป็นครับโอ้เหมือนจะ โอ้โห โชคร้ายสุดๆเลยครับเอเวอร์ตันกับผู้เล่นที่น้อยกว่าแล้วก็สกอร์ตามหลังอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับ อือหือเสียหายเลยครับเอเวอร์ตัน กูดิสันปาร์คต้องลุกเป็นไฟแน่ๆครับโอ้โหถ้าของจริงนิดโอ้โห ฟอร์มช่วงนี้ยิ่งไม่ดีครับสำหรับเอเวอร์ตัน แล้วมาเจอภาวะวิกฤตอย่างนี้ก็ เสียหายนะครับ บอลภาพช้าเมื่อกี้เห็นไม่กี่ทีครับเอาดันจูมากดขวาโอ้โหสิบคนของเอเวอร์ตันครับตีเสมอจากดันจูมาครับ โอ้ไปเปิดมุมอยู่ สามสี่ ทีสอดในมาแดนกลางครับกดขวาหายครับดันจูมา โอ้แล้วอาร์เซนอลครับไปผิดพลาดตรงไหนครับ ยิงนอกกรอบของดันจูมาครับบอลสายนิดหน่อยก็ติดไซก้อยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อหนึ่งจนได้ครับ อาร์นวดดันจุมมาครับในนาทีที่ สี่สิบสาม ครับช่วยให้เอเวอร์ตัน สิบ คนนั้นตีเสมออาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห
Goal for Everton, number nine,
เอาต้องเริ่มกันใหม่ครับสิบ คนก็ไม่แน่ครับ
Arnaut Danjuma
อื้อหื
Groeneveld.
อกองเชียร์ได้เฮครับจากจากลุกกลับบ้านอยู่ครับ ซิเชนโก้ครับ พาลุยขึ้นมาให้ปาเต้ ทอตซาออกซ้ายมาที่กาเบรียลมาตินาลีให้ทอตซาม้วนหนึ่งสองไม่ผ่านเอายังแดงได้มาตินาลีม้วนเข้าไปทอตซาโดนโอนาน่ายังได้อยู่ ไลส์กด ยังไม่ได้ครับทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีนั้นหมดไปแล้วครับก็จบครึ่งแรกที่ทางด้าน อาร์เซนอลกับเอฟเวอร์ตันครับยัง หนึ่งหนึ่ง ที่กูดิสันพาร์คเดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ กลับมารับชมเกมกันต่อครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ห้าของสัปดาห์ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ระหว่างเอฟเวอร์ตันเจ้าถิ่นเปิดกูดิสันพาร์คหลักการมาเยือนของอาร์เซนอลครึ่งแรกมีดราม่านิดหน่อยครับกับสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ทางด้านเบโต้ของเอฟเวอร์ตันไปเสียบทางด้านกาเบรียลมาตินาลีโดนใบแดงโอ้โหแต่เอฟเวอร์ตันมาตีเสมอได้ครับจากดันจูมาครับ ในนาทีที่ สี่สิบสาม ส่วนอาร์เซนอลได้ประตูจากเรนโดโทซานี่ครับจังหวะนี้ของอาร์เซนอลกันแหมเกือบไปครับยังได้อยู่ที่ทางด้านดิคแคนไรส์โอ้โหพิกฟอร์ด ปัดเต็มสองมือครับตรงนี้ สำหรับเกมคู่นี้จะแข่งขันจริงในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายนตามเวลาประเทศไทย สี่ทุ่มครึ่งครับติดตามรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางสู่พรีเมียร์ลีกฟุตบอลหนึ่งถ่ายทอดสด สำหรับวันนี้หากผิดถูกประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านครับรับชมเพื่อความสนุกสนานบันเทิง ก่อนเกมฟาดแข่งจริงในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ มารับเกมกันต่อครับโหรับมีดไปได้เลยสำหรับครึ่งแรกดูครึ่งหลังของเอเวอร์ตันสิบคนนั้นไม่ได้ว่าคิกขี้โอ้โห ดันจูมาอีกแล้วครับ ไป ยิงไม่ห่างมือแรมสเดลครับ สิบเอ็ดคนของอาร์เซนอลครับจะทำอย่างไรครับโทมัสปาเต ดีดสั้นๆมาตินาลียังได้อยู่คล้องมา มาตินาลีคล้องมาเดนกลางยังไม่ส่งให้เพื่อนมาตินาลียังไม่ให้เพื่อนแทงทะลุช่องมาได้สวยทอสซาโอ้โหพิกฟอร์ด กับตันทีมของเอฟเวอร์ตันครับช่วยทีมไว้ได้เยอะนะครับดูจังหวะนี้ของโอ้โหพลิกตัวยิง ก็ถือว่าไม่ได้เป็นลูกอันตรายมากมายแต่มีความเร็วและแรงของบอลครับ วิถีไม่ห่างมือพิกฟอร์ด มากมายเท่าไหร่ครับ เตะมุมของอาร์เซนอลครับจะเล่นยังไงครับมีมาร์ติเนลลี่ก็ทางด้านโอเดกาดกัปตันทีมครับโอเดกาดพามาเข้ากรอบเขตโทษยังถูกแพทติสัน สกัดเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งของอาร์เซนอลครับกองเชียร์ที่กูดิสันพาร์คของแฟนๆเดอะกันเนอร์ครับ เข้าสู่ช่วงหนึ่งชั่วโมงแรกครับอาร์เซนอลผู้เล่น สิบเอ็ดต่อสิบ คนของเอฟเวอร์ตันครับยัง หนึ่งหนึ่ง อยู่ครับเปิดเข้ามาได้ขึ้นของทอสซาโฮ เนี่ยสำหรับแฟนของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันครับจังหวะของ super save ของจอร์แดนพิกฟอร์ดครับเซฟไปแล้วสองครั้งครับ ผู้รักษาประตูชาวอังกฤษวัย ยี่สิบเก้า ปีครับ กัปตันทีมของเอฟเวอร์ตันครับฤดูกาลนี้จะอยู่หรือจะไปครับด้วยฟอร์มสี่นัดนี่ยังมีแค่คะแนนเดียวสำหรับเอฟเวอร์ตันครับ
Substitution for Arsenal.
จะมีการเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นสำรองสำหรับเรียนโดทอสซาของอาร์เซนอลออก
Pitch, number eleven, Leandro Trossard.
และ ส่งไคฮาเวต
Coming onto the pitch, twenty-nine, Kai Havertz.
ลงมาไม่แน่ใจว่านี่ครับสั่งการจากทางด้านมิเกลออเตต้าครับ ให้ไปยืนเป็นหน้าเป้าแทนทอสซาเลยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดู โอเดกาด แทงทะลุมาให้ซาก้าโทมัสปาเตยังคลึงโอ้พลิกส่งให้เพื่อนมาเอสชิยัง เอสชิยังให้ทางด้านดุกุเร่ กาเนอร์ เข้ากลางโอ้โหหาเวทมาตัดเกมได้สวยครับ โอ้โห ไม่โดนบอลโดนขาเนี่ยอาจจะเรื่องใหญ่ครับ <laughs> หาเวทอือหือพยายามจะเลี้ยงลุยก็ยังไม่ผ่าน เก็บได้ที่ดีแคนไลส์ ออกทางขวามาที่ซาก้า ดีสั้นๆเป็นดีแคนไรโอ้โหซ้ำทีโอเดกาดโอ้ ดาบสองก็ไม่รอดครับมาตินโอเดกาดกับตินทีมของทางด้านอาร์เซนอลครับซัดด้วยซ้ายตรงนี้เก็บตกจากทางด้านดีแคนไลท์ครับ สองหนึ่ง ครับอาร์เซนอลขึ้นนำอีกครั้งครับนี่ครับบอลน่าจะเข้าที่ดีแคนไลท์ด้วยซ้ายจังหวะแรกครับ เก่งไม่พอต้องเฮงด้วยครับ ฟาดด้วยซ้ายของโอเดกาดครับเต็มตาข่ายเขามีประตูโล่งๆตรงนั้นครับ อืมด้วยก็อย่างที่เรียนไปครับครึ่งแรก นั้นไปโดนใบแดงของ
Goal for Arsenal, number eight, Martin Odegaard.
เบโต้ทำให้อาร์เซนอลครึ่งหลังน่าจะเล่นง่ายมากขึ้นกว่าเก่าครับ แต่ก็ไม่แน่ครับ <laughs> เพราะครึ่งแรกนั้น ทางด้านดันจูมานั้นตีเสมอได้เกือบนาทีสุดท้ายครับ นี่ครับเกมของเอเวอร์ตันก็ไม่ขี้เรครับสิบคนของดันจูมายังพลิกไม่ได้การเนอร์ครึ่งยอไอ้ดูกูเร่ดูกูเร่โดนโอเดกาดตัดเกมแต่ยังได้อยู่ มาที่แอชชียัง ยังพยายามจะให้เพื่อนเอายังได้อยู่แอชชียังม้วนรอหูสลิบามาช่วยไว้ได้ครับแม่ โอเดกาดจะสวนเลยไหมหาแวด หาแวดย้อนขึ้นหลังให้ที่ดิแคนไลท์ครับโอ้โหตัวปั้นเกมนั้นยอดเยี่ยมจริงดิแคนไลท์ นี่ครับซ้ายขวานั้นช่วยได้เยอะครับ กองกลางค่าตัวสติของอาร์เซนอลครับแม่ หวังกับฤดูกาลนี้อย่างมากมายครับสำหรับแฟนปืนใหญ่ครับนี่จังหวะของซาก้ายังไม่ยิงให้เพื่อนด้านขวาที่เบนไวส์ เป็นไว้ย้อนขึ้นกลางมาโอเดกาดสั้นๆกับซาก้ายัง ได้อยู่ไหมโอ้โหพิกฟอร์ดต้องกระโดดคว้าครับโอ้โห ใช้แรงค่อนข้างสูงครับเซฟแล้วต้องไปกระโดดอีกครั้งครับแม่ โอ้โหสนุกจริงๆครับ ดันจุมาครับโอ้โหดุกเร่มงฟาดขออภัยครับเป็นกระโดดฟาดให้เพื่อนครับส่งง่ายๆไม่ได้ครับ ให้ไปทางซ้ายครับซาก้าให้กับมาตินาลี เพื่อนเติมนะครับซิเชนโก้ ได้ง้างเปิด สั้นๆกับซาก้าอีกครั้งโอเดกาดเล่นมาที่โทมัสปาเตสูโอ้โห ไม่ล้ำ หน้าครับเสาแคบของปา
Substitution for Arsenal.
เตยังไม่ได้ครับ
Coming off the pitch, number eight, Martin Odegaard.
นาธานแพทเทอร์สันของเอเวอร์ตันออกครับเป็นไวท์แม็กนิวครับเข้ามาส่วนทางด้านอาร์เซนอลโอเดกาดให้ทางด้านเจ้าจินโยลงบ้างครับ
Number fifteen, Jorginho.
หนึ่งประตูสำหรับโอเดกาดวันนี้ครับ เหลืออีกแปดนาทีสำหรับเจ้าจินโยดูจะ ใช้ ผู้เล่นที่มากกว่ายังไงครับอาร์เซนอล ทิ้งยามนะครับต้องเล่นสูตรนี้ครับ กันนักเก แบรนด์ไวส์ ดุกเร่พาเลาะมา พาเลาะละให้เพื่อนไปที่ทางด้านการเนอร์มาแอชชียังได้เดียวแอชชียังกดสายที่บล็อกซ้ำทีโอเป็นดันจูมาอีกนะครับมีธงไหมครับ โอ้โหไม่มีธงครับสองสองครับดันจูมาครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับสิบคนของเอเวอร์ตันครับโอ้โห มันเหลือจะเชื่อจริงๆครับ แฟนเอเวอร์ตันที่กุลิกาซันปาร์คโอ้โห บรรยากาศนั้น ตอนแรกอึมครึมครับครึ่งแรกครับ ลูกครึ่งหลังครับ โอกาสไม่มากมายแต่จบในสกอร์นี่คมกริบครับ สองสอง ครับเอฟเวอร์ตันกับอาร์เซนอลครับโอ้โหเหลืออีกไม่กี่นาทีครับจะจบยังไงครับ <laughs> ต้องเปลี่ยนเลยครับออเตต้า ดันจูมาครับในนาทีที่แปดสิบหกช่วยให้เอเวอร์ตันสิบคนนั้นไล่ตีเสมออีกครั้งหนึ่งครับ คล้ายๆกับครึ่งแรกเลยครับ ซาก้า ต้องเร่งเลยครับอาร์เซนอล เบนไวส์ ดิแคนไรท์ครับ ตรงกลางมาโทมัสปาเต้ตาโยฮาเวตก็เป็นสมิธโลโอ้โห พิกฟอร์ดครับ super save ครับมีความมั่นใจครับ นาทีสุดท้ายนะครับดูซิว่าจะทดเจ็บเท่าไหร่ครับ จะให้อาร์เซนอลนั้น ต่อลมหายใจลุ้นถึงสามแต้มหรือเปล่าครับกับ ผู้เล่นที่มากกว่าครับ ทดเวลาบาดเจ็บห้านาทีครับเอาครับห้านาทีนี้มาตินาลีเปิดเข้าไปได้ขึ้นของโอ้โหเหมือนโอนาน่าจะเบียดเบียดทำให้ฮาวเวิร์ดน้ำมงยากครับเข้ามือพิกฟอร์ดครับ ทิ้งยาวขึ้นหน้ามาโอ้โหบอลทิ้งยาวของพิกฟอร์ดนั้นได้ผลครับกราเบียล ซาก้าตรงกลางสมิธโลโอ้โหข้ามหลอกกันหลอกตัวเองแล้วหลอกเพื่อนครับ โอนาน่า เหลือสองนาทีเศษครับ แม็กนิว ดันจูมา กาน่าออกซ้ายมาครับ มาที่แม็กนิว ข้ามฟากไปเจ้าจินโยงดักไว้ได้โอกาสสุดท้ายของอาร์เซนอลโดยสมิธโลสมิธโรยังไงขวาสุดให้มาที่ซาก้ามงตั้งนะครับดูเกร แล้วก็จบที่ตรงนี้ครับการเสมอกันของเอเวอร์ตันกับอาร์เซนอลครับสองประตูต่อสองสุดมันด้วยผู้เล่น ที่มากกว่าของอาร์เซนอลทำอะไรเอเวอร์ตันไม่ได้ครับโอ้โห สนุกจริงๆครับวันนี้หากผิดถูกประการใดก็ขออภัยผู้ชมทุกท่านครับรับชมเพื่อความสนุกสนานบันเทิงก่อนเกมฟาดแข้งจริงในวัน อาทิตย์ที่สิบเจ็ดกันยายนนี้ครับตามเวลาประเทศไทยสี่ทุ่มครึ่งครับติดตามรับชมการถ่ายทอดสดในทาง ทู พี League วัน หนึ่งถ่ายทอดสด สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ